สวัสดีครับ ผมชื่อปอมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องที่จะให้ความรู้และคำแนะนำในเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการทำคลิปหลายคลิปนะครับ ที่เกี่ยวกับวิธีการในการดูแลเส้นผมของเรา ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสระผมที่ถูกต้อง การกินอาหารที่มีประโยชน์ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงเส้นผม แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลเส้นผมของเรา วันนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไบโอติน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ไบโอตินคืออะไร และมีส่วนช่วยในกระบวนการดูแลเส้นผมเรายังไง วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผมได้ทดลองกินกับตัวเอง มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ไบโอตินคือวิตามินชนิดหนึ่งในตระกูลวิตามิน บี นะครับ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิตามิน H เป็นสารอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยบำรุงดูแลผิวเล็บเส้นผมของเราให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เพราะผิวเล็บและเส้นผมของเราประกอบด้วยโปรตีนเคราตินเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวไบโอตินเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่มีส่วนที่ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของเคราตินให้แข็งแรง เลยทำให้ผิวและเล็บแล้วก็เส้นผมของเราเนี่ย แข็งแรงสุขภาพดีตามไปด้วย พอเส้นผมของเราแข็งแรงเนี่ยอาการขาดหลุดร่วงก็จะลดลงตามไปด้วยครับและนอกจากอาหารเสริมไบโอตินแล้วมีอาหารหลักประเภทใดบ้างที่มีส่วนประกอบของไบโอตินในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ก็จะแบ่งกลุ่มได้ดังนี้นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องในเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็ไข่แดงครับ ถ้าเป็นพวกอาหารทะเลก็จะเป็นปลาซาดีน ปลาแซลมอน หอยนางรม แล้วก็พวกน้ำมันตับปลาครับ ถ้าเป็นประเภทถั่วและธัญพืชก็จะประกอบไปด้วย ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเหลือง ข้าวกล้อง และข้าวโพดครับ ผักและผลไม้ ก็จะประกอบไปด้วยกล้วย แอปเปิล มะเขือเทศ และกะหล่ำปีครับ และนอกจากนี้ยังพบได้มากในผลิตภัณฑ์พวกนม เนย และก็โยเกิร์ตครับ ทีนี้ก็มาถึงการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ผมรับประทานอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว twenty Century Biotin ตัวนี้ หมื่น มิลลิกรัม ซึ่งกระปุกหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แท็บเล็ต รับประทานได้ สาม เดือน รับประทานวันละ หนึ่ง เม็ด หลังอาหารเช้า ส่วนผสมตัวนี้ก็จะเป็นไบโอติน หมื่น มิลลิกรัม แล้วก็มีแคลเซียม เก้าสิบหก มิลลิกรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้หาซื้อกันได้ ไม่จำเป็นต้องรับประทานเป็นยี่ห้อเดียวกับผมก็ได้นะครับ ซึ่งไบโอตินเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยมีมากมายหลายยี่ห้อมาก แต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกันไป บางตัวก็จะเป็นวิตามินที่ผสมอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกซิงค์อะไรพวกนี้ ส่วนขนาดของเม็ดยานะครับ ก็จะแค่นี้เอง รับประทาน หลังอาหารเช้าได้เลย สำหรับใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ผมรับประทานมาประมาณสามเดือนติดต่อกันก็อันนี้หมดกระปุกพอดีเหลือเม็ดสุดท้ายก็มีปัญหา ผมขาดหลุดร่วงเนี่ยน้อยลง ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าผมอะทำสีผมแล้วก็เหมือนกับว่าหนังศีรษะจะมีอาการคันแล้วก็ เหมือนผมมาหลุดร่วง ผมก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไบโอตินผมก็เลยลองสั่งมาแล้วก็ ลองรับประทานดูก็ ติดตามผลมาสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าผมขาดหลุดร่วงน้อยลง ทีนี้เราจะมีวิธีการติดตามผลได้ยังไงว่า รับประทานไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงน้อยลงอันนี้เราจะรู้ได้ยังไงอันนี้ก็ผมก็แชร์ประสบการณ์แบ่งปันที่ผมได้มีการติดตามผลนะครับอย่างแรกเลยก็คือเวลาที่เราสระผมเนี่ย ให้เราสังเกตตรงก่อนที่จะล้างออกเนี่ยให้เราสังเกตฟองที่ติดอยู่ที่มือเนี่ย ว่าปริมาณผมที่มันหลุดร่วงติดมือมาเนี่ย มันน้อยลงไหม ก่อนที่เราจะล้างออก อย่างที่สองเลยก็คือให้เราสังเกตบริเวณปลอกหมอนนะครับว่าทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยบริเวณปลอกหมอนเนี่ยมีเส้นผมของเราเนี่ยหลุดร่วงติดปลอกหมอน ในปริมาณที่น้อยลงไหมทีนี้เวลาเราสังเกตปลอกหมอนเนี่ยว่ามีผมจุด มีผมติด อยู่เนี่ยให้เรารีบทำความสะอาดเพราะว่าเวลาเราติดตามผลในวันต่อๆไปเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันไม่ได้เกิดการทับถมในปริมาณที่เยอะอาจจะทำให้เราแบบว่าเฮ้ยทำไมผมหลุดร่วงเยอะจังแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ เกิดการทับถมกันหลายๆวันก็คือให้คุณทำความสะอาดปลอกหมอนทุกเช้านะครับ อย่างที่สามเลยก็คือให้เราดูที่ แปรงหวีผม เวลาหลังจากที่เราหวีเนี่ยมันมีเส้นผมติดออกมาเนี่ยจำนวนเยอะไหม และหลังจากหวีแล้วเนี่ยให้เราทำความสะอาด ตัวหวีของเราทันทีเพราะไม่งั้นก็จะเหมือนเคสกรณีเดียวกับปลอกหมอนเพราะว่าเฮ้ยหวีไปเนี่ยทำไมมันเยอะจัง ถ้าเราติดตามผลก็คือให้เราเคลียร์ทุกวันเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าปริมาณเส้นผมของเราเนี่ยมัน ขาดหลุดร่วงน้อยลงหรือเปล่า มีเราจะได้รู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรอื่นอีกบ้างที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ควบคุมนอกจากไม่ใช่ว่าเรากินอาหารเสริมแล้วเรา จะไม่ต้องดูแล ปัจจัยอะไรอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องของความเครียดการพักผ่อนแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ในการจัดแต่งทรงผมต่างๆอันนี้ก็เป็นปัจจัยแวดล้อมที่เราก็ควรจะให้ความสำคัญด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ที่ดูคลิปนี้นะครับว่าสาเหตุของผมขาดหลุดร่วงเนี่ยมันมีปัจจัยมากมายหลายแบบบางครั้งการ กินอาหารเสริมไบโอตินเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่เพียงพอครับเราจึงต้องการสารอาหารที่หลากหลายเนี่ยเพื่อมาช่วยป้องกันฟื้นฟูแล้วก็บำรุงเส้นผมของเราอ่ะให้มีสุขภาพที่แข็งแรงโดยให้ได้รับสารอาหารเนี่ยอย่างครบถ้วนนอกจากการทานไบโอตินแล้วเนี่ยเส้นผมของเราก็ยังต้องการสารอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลและปกป้องเส้นผมของเราถ้าอย่างเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยผมก็จะแนะนำตลอดนะครับว่าให้เลือกใช้น้ำมัน argan oil ซึ่งเป็นตัวช่วยที่บำรุงดูแลเส้นผมของเราเนี่ยให้มีสุขภาพดีจากภายนอกผมนุ่มลื่นไม่แห้งแตกปลายรวมทั้งปกป้องดูแลสภาพหนังศีรษะของเราด้วยนะครับลดปัญหาหนังศีรษะแห้งแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับรากผมของเราครับ ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย